ส่วนเรื่องของการเหตุการณ์ไทยกัมพูชานะคะล่าสุดรองนายกภูมิธรรมมีการสั่งเก็บหลักฐานทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเพื่อจะเอาไปหารือในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปในไทยกัมพูชา GBC วันที่ 10 กันยายนนี้รายละเอียดจะเป็นมาเพื่อติดตามได้ในช่วงของแหลงสักหิดกับสาวนุ้ยค่ะ
ดราม่าระเบิดชายแดนไทยกัมพูชาร้อนระอุเลยค่ะทหารไทยเจ็บแต่ว่าใครจะรับผิดชอบกับงานนี้ แหลงสักหิดกับสาวนุ้ย เมื่อวานนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยพบว่าเป็นระเบิดลูกใหม่ไม่ใช่ระเบิดของเก่า ล่าสุดค่ะภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วเพื่อนำไปใช้ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ไทยกัมพูชาที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนี้ เหตุการณ์นี้ค่ะไม่ใช่ครั้งแรกนะแล้วก็เป็นประเด็นที่ค้างมาจากการประชุมหนก่อนด้วยเหมือนกันซึ่งทางกัมพูชาค่ะก็ได้มีการออกมาปฏิเสธไม่ยอมพูดคุยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยยอมเปิดโต๊ะถกอย่างเป็นทางการแล้ว ด้านกัมพูชาก็ออกมาแถลงการแสดงความเสียใจค่ะต่อเหตุการณ์หนนี้แต่ว่ายังยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าแต่ว่าไทยก็มีการยืนยันว่าจะใช้หลักฐานเชิงประจักษ์พิสูจน์และก็เดินหน้าในกรอบของกฎหมายสากลเพื่อจะเป็นการป้องกันความขัดแย้งบานปลายเหมือนกรณีเขาพระวิหารที่ไทยเนี่ยนะเคยเสียเปรียบมาแล้วนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะพลเอกณัฐพลและก็ฝ่ายกลาโหมก็ได้มีการเตรียมข้อมูลเต็มที่ค่ะด้านผบ.ทสสก็ได้เสนอแนวคิดสร้างรั้วกั้นชายแดนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อาจจะต้องชะลอเพราะว่าบางพื้นที่นี่นะยังไม่มีการตกลงเขตแดนแบบชัดเจนไทยของเราค่ะก็ยังยึดหลักการเดิมก็คือการแก้ไขปัญหาอย่างมีสติแล้วก็ใช้กระบวนการทูตแล้วก็กฎหมายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศ ซึ่งในส่วนของการยกระดับความมั่นคงค่ะก็ต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้กลายเป็นชนวนใหม่ในภูมิภาค เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ก็ต้องมาจับตาแล้วว่าคุณคิดว่าไทยนะควรยกระดับการเจรจาหรือว่าใช้มาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีรั้วชายแดนแบบจริงจังถ้าว่าใครมีคอมเมนต์มุมมองไหนก็แสดงไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย